ท่าที่ 2ครับผมท่าที่2นะครับหลอกแล้วก็ไปครับหลอกแล้วก็ไป มาเบิ่งครับ วันนี้ครับขาบหลอกครับ 1 2 3 4เสียครับ วันนี้ก็อีกข้างครับ ทำให้ไปว่า1 2 3 4อันนี้ข้างซ้าย ครับอันนี้ก็1 2 3 4ครับ1 2 3 4ครับ1 2 3 4 1 2 3 4เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ เมื่อยครับจัดไป